เอาละครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับ ผมเฮากะจับออกมานะครับ ก็เป็นชุดสูตรเดิมสูตรเก่าสูตรเดิมสูตรหลักของเฮานะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ เด่นออกมาเป็นชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ในงวดนี้เด่นสองกับห้านะครับ เด่นสองกับห้าเนาะนะครับจับคู่กันได้ไหมน่าจะได้นะน่าจะได้นะจับคู่กันนะครับสองห้าห้าสองน่าจะได้นะครับนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่แต้มรวมสูตรที่สามนะครับ อันนี้เป็นแต้มรวมสูตรที่สองเนาะ แต้มแต้มรวมสูตรที่สองนะตัวนี้ สูตรที่สองนะครับ เอาเฮาสิไปที่สูตรที่สามนะแต้มรวมสูตรที่สาม นะครับในแต้มรวมสูตรที่สามเนี่ยก็โอ้ยเดินดีครับเพื่อนเนาะเดินดีครับนะครับเทียบชนได้ไหมเทียบชนได้เลยนะครับ เทียบชนได้เลย นะครับ เอาแสงลงอย่างหน่อยจาง นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะนะครับ เอา ในงวดที่ผ่านมานี่เรายังไม่ได้คำนวณเนาะยังไม่ได้คำนวณเลย ยังไม่ได้คำนวณนะ งวดที่ผ่านมานี่ก็จะเป็น เจ็ดสี่สี่ห้าสี่หกเนาะครับ ในงวด ที่ผ่านมาเจ็ด สี่ สี่ ห้า สี่หก นะครับก็จะเป็นห้าสี่หกเนาะ ห้า สี่หก แล้วก็สี่ห้า นะครับ ก็มาบนล่างนะครับมาแต้มเก้าและแต้มศูนย์ นะครับมาแต้มศูนย์แต้มเก้านะครับ สูตรที่สาม มาดีเกิน บนล่างนะครับ บนล่าง มาบนล่างเลยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับประมวลผลนะครับใช้สองตำแหน่งคือหลักพันกับหลักร้อย บวกสี่คงที่นะครับ นะบวกกันเลยนะครับ สี่บวกสี่บวกห้าเป็นเก้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสี่ก็จะเป็นสามตัวนี้เรียงแต้มนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์ เรียงแต้มนะครับสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ที่สามเทียบเลยนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์ นะครับตัวที่ชนก็จะมีศูนย์ นะครับมีสาม มีศูนย์มีสาม แล้วก็มีสี่ มีห้า มีเจ็ด แล้วก็มีเก้า นะครับ ก็ไม่ชนสองตัวนะครับหนึ่งกับสองแล้วก็หกกับแปด ก็จะได้หกตัวเท่าเดิมนะครับหกตัวเท่าเดิมสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้าศูนย์ หกตัวนะครับสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์เนาะเอานะครับ สามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับตัวไหนสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สามสี่ห้าเจ็ดนะครับสี่ ห้า เจ็ดนะครับมีนะครับเก้าหนึ่งไม่มี สองไม่มีนะครับสองไม่มีตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็มี หนึ่งหกที่เจ็ดนะครับเจ็ดแต้มนะครับ หนึ่งแปดเก้าแต้ม หนึ่งเก้ามีศูนย์แต้ม หนึ่งหนึ่งสองแต้มไม่มีหนึ่งสองมีสามแต้ม นะครับ หนึ่งสี่มีห้าแต้ม หกหนึ่งเจ็ดแต้ม หนึ่งแปดหนึ่งเก้าแต้ม นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์แต้ม สองหนึ่งสามแต้ม สองศูนย์สองแต้มไม่มีสองห้าเจ็ดแต้ม นะครับเข้าเจ็ดแต้มแล้วสองห้านี่ครับเจ็ดแต้ม นะครับสองห้าชุดนี้เนาะ นะครับแล้วก็สี่ห้าเก้าแต้ม ห้าห้าศูนย์แต้ม ห้าหกหนึ่งแต้มไม่มีห้าเจ็ดสองแต้มไม่มีห้าแปดสามแต้ม ห้าเก้าก็สี่แต้ม นะครับ ห้าหกหนึ่งแต้มไม่มีห้าเจ็ดสองแต้มไม่มีห้าแปดสามแต้ม ห้าเก้าก็สี่แต้มนี่นะครับตัวที่เราขีด ตรงสีแดงตัวนี้เอาโอ้โหเบิ่งหน้าจอเลยนะครับมันมัวนะครับนะ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคู่เด่นนะครับตรงที่เราขีดนี่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ถ้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะครับตัวที่ไม่เข้าแต้มก็คือแต้มสองนะครับก็คือสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ สองศูนย์ศูนย์สองสองตัวนี้ไม่เข้าแต้มก็ตัดไปสองแต้มก็เหลือยี่สิบคู่นะครับ ยี่สิบคู่นะครับตัวที่เราขีดสีแดงนี่ นะครับตัดสองศูนย์ศูนย์สองออกไปเหลือยี่สิบคู่ ถ้าเพิ่มสองศูนย์ศูนย์สองไปจะเป็นยี่สิบสองคู่นะ โอเคนะยี่สิบคู่นะครับ ยี่สิบคู่นะครับตัดตัดสองศูนย์ศูนย์สองเหลือยี่สิบคู่ถ้าเอาตามที่เราขีดยี่สิบสองคู่นะครับเพราะว่ามันจะมีสองศูนย์ศูนย์สองเพิ่มเข้ามาแต่มันไม่มีแต้มนะครับ ไม่มีแต้มเนาะนะครับสำหรับในชุดนี้ นะครับ ตัวที่เราเล็งไปก็จะเป็นตัวที่ฟันธงก็สองห้าห้าสองไปเลยนะครับเพื่อนเนาะ นะครับฟันธงสองห้าห้าสองเลยจับคู่นี้เลยคู่เดียวสองห้าห้าสอง นะครับในวันนี้สองห้าห้าสองนะครับคู่เดียวนะครับ คู่เดียววัดดวงนะครับวัดดวงเลยนะครับ นะวัดดวงเพราะว่าเลขมันเด่นมาแบบนี้ก็จับคู่กันเลยนะครับตัวนี้มีสองห้าไหมมีสองห้านะครับตัวนี้ก็มีสองห้าอยู่ ตัวนี้มีสองห้า สองห้าห้าสองนะครับตัวนี้ ตัวนี้มีสองห้าไหม ตัวนี้ไม่มีสองห้ามีแต่สามห้า เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็นสองห้า สองห้าตัวนี้ตัวนี้ก็สองตัวนี้ก็ห้า โอเคนะครับเท่านี้นะนะครับสำหรับในงวดนี้เนาะนะครับผมสองห้าสองฟันธงชุดเดียวสองตัวนี้นะครับจับคู่กันเลยสองห้าห้าสองนะครับ คู่กันเลยนะครับอยู่ในชุดนี้ก็มีสองห้า นะครับห้าสองมีไหม ห้าสอง ห้าสองไม่มี มีแต่สองห้าเอาสองห้าชุดเดียวสองห้าเลย นะตรงๆไปเลยนะสองห้าตัวนี้ ห้าสองไม่มี นะครับ เพราะว่า ทำไมมันไม่มีห้าสอง มันต้องมีห้าสองสิ ห้าสองไปไหนอ่ะ หนึ่งสอง มันต้องมีห้าสองนี่ห้าสองมันมีอยู่ตรงนี้นี่นี่ห้าสอง ทำไมอยู่ตรงนี้มันไม่มีห้าสองอ่ะ เอาละ ห้าหนึ่งมีไหม ห้าหนึ่งมี ห้าสองมันต้องมีสิ โอ้ยทำไมไม่เอาห้าสองมาใส่แล้ว ห้าสองมันมีอยู่ห้าสองแต่แต่ในชุดนี้ไม่มีห้าสอง อ๋อสองห้าห้าสองนะครับ สองห้าห้าสองนะครับอืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสิบ ยี่สิบสามสิบสามสิบห้าคู่นะครับ สามสิบห้าคู่นะครับตรงนี้ ไม่ใช่สามสิบสี่นะครับสามสิบห้าคู่เนาะ สามสิบห้าคู่นะครับเอาห้าสองมาใส่นะครับ ตัวนี้เป็นสามสิบห้าเนาะ สามสิบห้าคู่ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็ม สามสิบห้าคู่ นะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็เป็นห้าสองสองห้านะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ห้าสองสองห้าโอเคมีตัวกลับด้วยนะครับห้าสองสองห้าเนาะนะครับผมเอา นะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะแฮชก็เยอะเพียงซ้ำนี้แค่เพื่อนไปเลยนะครับเนาะตัวเด่นมาแล้วนะครับ แต้มรวมนะครับมีอยู่ยี่สิบคู่นะครับ ยี่สิบเอ็ดคู่กับตัวนี้ห้าสองสองห้าเนี่ย อ่าเป็นยี่สิบเอ็ดคู่นะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ายี่สิบเอ็ดคู่เนาะ โอเคนะครับ สำหรับในลาวพัฒนาของเราในชุดนี้สามสิบห้า สามสิบห้าคู่จัดไปนะครับยี่สิบคู่จัดหนักไปนะครับสองห้าห้าสองชุดเดียวฟันธงนะครับ นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเราเจอกัน ถ้าต้องการรูดนะครับรูดก็จะเป็นสามสิบแปดคู่นะครับถ้ารูดรูดสองกับรูดห้า สามสิบแปดคู่ นะครับถ้ารูดนะครับรูดสอง สิบแปดคู่ไอ้สิบเก้าคู่รูดสอง สิบเก้าคู่รูดห้า สิบเก้าคู่รวมกันเป็นสามสิบแปดคู่ สามสิบแปดคู่นะครับรูดห้ากับสองนะครับ เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นเพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ